10 minutes ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น แพรนด้า จิวเวลรี่ ค่ะ หรือว่า PDJ นะคะ ในเครือ Panda Group เขาดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตจัดจำหน่ายและค้าปลีกเครื่องประดับแท้เป็นหลัก แต่ว่าปัจจุบันนั้นก็มีการนำเข้ามีการเป็นผู้นำนะคะด้านการส่งออกเครื่องประดับอัญมณีของไทย ซึ่งมีการกระจายฐานลูกค้าไปยังภูมิภาคที่สำคัญของโลก เช่น อเมริกาเหนือยุโรป แล้วก็รวมไปถึงเอเชียด้วยนะคะ ไม่ได้เห็นความคืบหน้าหรือว่าการอัปเดตข่าวสารจากตัวของ แพรนด้า จิวเวลรี่ มาพอสมควรแล้ว ไตรมาส 3 เนี่ยค่ะมาดูกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงกระทบเหมือนกันนะคะ กับเรื่องของยอดขายในไตรมาส 3 เขาบอกว่าโดยรวมเนี่ยลดลงไปถึง 39% นะคะ แต่ว่ากำไรขั้นต้นก็ลดลงไปด้วย ที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็กระทบเขาอยู่พอสมควรทีเดียว ไปติดตามรายละเอียดในช่วงไตรมาส 3 นี้กันค่ะ
ไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับ ถ้าเราดูภาพรวมก่อนนะครับ ดูตัว pie chart ข้างบนนะครับ ก็จะแบ่งสัดส่วนมองว่าถ้าเกิดยอดขายเป็น 100% เนี่ยรายได้มาจากส่วนไหนบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า มาจากฐานการผลิตของเราเนี่ยประมาณ 66% มาฐานการจัดจำหน่ายของเราเนี่ยประมาณ 34% นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาแยกแต่ละฐานดูนะครับ ว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างล่างเนี่ยที่เขียนว่า Production Unit นะครับ ก็จะเห็นว่ายอดขายในไตรมาส 3 ปีนี้นะครับ ก็ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ถ้าเราเห็นตัวเลขไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 841 ล้านบาทนะครับ มีส่วนที่เราเรียกว่ารายได้จากการขายทองคำอยู่ที่ 206 ล้านบาทนะครับ หากเทียบกับไตรมาส 3 ปีนี้นะครับ ไตรมาส 3 ปีนี้มียอดขายอยู่ที่ 440 ล้านบาท นะครับ หากเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยลดลงประมาณ 400 ล้านบาท หรือคิดเป็นการลดลง 48% แต่ถ้าเราหักตัวทองคำออกไปรายได้จากการขายทองคำออกไป ก็จะเห็นว่า รายได้จากธุรกิจจิวเวลรี่จริงๆเนี่ยของเราเนี่ยลดลงไปที่ 30% นะครับ สาระสำคัญที่ลดลงไปของตัว Production Unit เนี่ยก็มาจากการที่นะครับ ก็โดยภาพรวมเลยคือราคาทองผันผวนนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยชะลอคำสั่งซื้อ อันที่2ก็คือผลกระทบจากเรื่องภาษีนะครับ ที่ทุกท่านพอจะทราบอยู่แล้วของสหรัฐอเมริกานะครับ และก็มีผลกระทบกับธุรกิจของเราเช่นกันนะครับ หากมาดูตัว Omnichannel นะครับ ก็จะเห็นว่ารายได้ไตรมาส 3 ของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงประมาณ 15% หรือคิดเป็นการลดลงประมาณ 6% นะครับ สาระสำคัญก็เป็นเรื่องทองคำเลย เพราะว่าธุรกิจที่ทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็เป็นทองคำเป็นหลักนะครับ เป็นเครื่องประดับทองคำเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองคำผันผวนเนี่ยมีผลกระทบต่อกำลังซื้อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศไทยนะครับ ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจแบบที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็เห็นว่ายอดขายลดลงประมาณ 6% ดังนั้นถ้าเรานำทั้งรายได้ทางการผลิตและการจัดจำหน่ายมารวมกันนะครับ ก็จะเห็น แท่ง สุดท้ายนะครับก็จะเห็นว่ารายได้ของเราเนี่ยก็มีการลดลงไปที่416ล้านบาทคิดเป็นการลดลง 39% แต่ถ้าเกิดเราหักตัวรายการรายได้จากการขายทองคำออกไป206ล้านบาทจะเห็นว่ารายได้จากการขายจิวเวลรี่เครื่องประดับของเราเนี่ยก็จะลดลงไปที่ 24% นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของไตรมาส 3 ปีนี้นะครับ ก็ยอดขายลดลงนะครับเข้ามาดู9เดือนนะครับก็อยากไปให้ดู pie chart นะครับก็จะเห็น pie chart เนี่ยก็สัดส่วนของฐานการผลิตและการจัดจำหน่ายแบรนด์เองเนี่ยใกล้เคียงกับ ของไตรมาส 3นะครับก็อยู่ประมาณ 65 กับ 35 นะครับถ้ามาดูฐานการผลิตเลยนะครับก็จะเห็นว่ารายได้จากการฐานการผลิตเนี่ยนะครับช่วง9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ลดลงจาก 2,284 ล้านบาทเหลือ 1,346 ล้านบาทนะครับคิดเป็นการลดลงที่ 41% แต่ถ้าหากรายได้จากทองคำเลยนะครับดูจากรายได้จากการขาย ธุรกิจจากการขายจิวเวลรี่ของเราเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าลดลงที่ 21% นะครับ
มาดูในภาพรวมของอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะผู้บริหารบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วบ้างบางส่วนนะคะว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของยอดขายแล้วก็รายได้ของบริษัทในไตรมาส 3 มีเรื่องอะไรบ้าง เน้นย้ำเรื่องของราคาทองคำที่ผันผวนตอนนี้ทำออทำไฮแบบนี้นะคะก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยชะลอในเรื่องของคำสั่งซื้อแล้วก็เรื่องของผลกระทบจากภาษีจากสหรัฐอเมริกาด้วยก็กระทบกับเรื่องของการส่งออกนะคะและที่สำคัญก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาในประเทศไทยส่งผลโดยตรงเลยกับยอดขายของบริษัทไปติดตามมุมมองนี้กันอีกทีค่ะ
ตั้งแต่ไตรมาส 2มาเราก็เจอเรื่องความผันผวน อย่างยิ่งจากความไม่แน่นอนของนโยบายทางภาครัฐของสหรัฐอเมริกาเราปีนี้เราก็มี Impact เรื่องใหญ่ๆมา2เรื่องซึ่งจริงๆมันก็ relate กันนะครับเพราะว่าความ เสถียรภาพของเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำแล้วพอ เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาหรือนโยบายทางภาครัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี แนวโน้มที่ ไม่ชัดเจนขึ้นมาเนี่ยมันก็ มี impact อย่างมากในการที่ทำให้เกิด de-dollarization แล้วเกิดการ funding ที่วิ่งเข้าหาราคาทองคำซึ่งมันเป็นปัจจัยอะไรที่ ไม่ได้มาจากอุตสาหกรรมเราเลยคืออุตสาหกรรมจิวเวลรี่หรืออุตสาหกรรมแฟชั่นหรือ luxury นะครับแต่ว่ามันโดน impact ตรงๆจากการที่ราคาทองคำมันวิ่งตรงนี้นะเพราะฉะนั้น เรามีผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่า พอมันผันผวนขนาดนี้เนี่ย นะครับมันก็มีผลกระทบอย่างที่เมื่อกี้อย่างบริษัทเราเองก็อย่างที่คุณดุสิตกล่าวก็เลยทำให้เราเกิดภาวะที่มี เงินวงเงินไม่เพียงพอในการดำเนินธุรกิจเนี่ยเพราะว่าหลาย ๆ ธุรกิจเช่นเราอย่างเงี้ยที่เป็นธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น retailer หรือเป็น manufacturer เนี่ยก็ค่อนข้าง common ที่จะมีการใช้ financing ที่เกี่ยวอะไรกับราคาทองคำหรือ hedging ราคาทองคำหรือ financing ด้วย gold loan gold lease ก็เป็นเรื่องค่อนข้างปกติและแพร่หลายในอุตสาหกรรมเรา แต่พอมันเกิดราคาผันผวนขนาดนี้มัน indirectly กระทบธุรกิจพวกเราแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวกเราเองที่เป็น manufacturing หรือจะเป็น retailer ที่เป็นลูกค้าเราอีกทีเนี่ยก็มีผลกระทบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยก็คือ พอมันวิ่งขนาดนี้เนี่ย ผมเคยกล่าวไปหลายครั้งนะในเวลาพูดใน Opp Day ว่าปัญหาหลักเนี่ยเวลาที่ทำให้เกิด impact กับเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าราคาทองคำสูง แต่ keyword คือ volatility ถ้ามัน volatile อย่างรุนแรงและรวดเร็ว และไม่มีความแน่นอนว่าราคาฐานอยู่ตรงไหนเนี่ย มันมีผลต่อการตัดสินใจในการลงทุนเพิ่มเช่นการซื้อสต็อกเพิ่ม หรือการพัฒนาสินค้าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันเป็น สถานะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคุณดุสิตเพราะว่าราคาทองคำผันผวนขนาดนี้ในรอบแค่ประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งไปจนถึง all time high ในช่วง October 4,300 ใช่ไหมครับ มันเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ยุคสมัย 70 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราอยู่ใน abnormal time จริงๆนะครับ แล้วก็ ทำให้ฐานลูกค้าของเราเนี่ยอย่างเช่น production base ของเราคือพวกลูกค้าที่เป็นแบรนด์หรือเป็น OEM customer ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยที่เป็น jewelry brand ที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมานั่งทบทวนใหม่หมดเลย ว่าเขาจะปรับแผนยังไงดี นะครับทั้งที่แค่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็ต้องมาทบทวนอยู่แล้วนะเพราะเกิดเรื่องคำว่า tariff ขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น impact ที่ เป็นค่อนข้างจะเป็น one time นะผมบอกว่าจะเป็น one time นะแล้วก็เป็นอะไรที่ abnormal มากๆเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นทำให้เกิดการชะลอ แล้วเกิดการทบทวนแผนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะยิ่ง ถ้าเกิดวางแผนไว้ว่าจะสั่งออเดอร์เข้าไปสำหรับคริสต์มาสเนี่ยซึ่งนี่เราพูดถึงผลไตรมาส 3อยู่เนาะ เขาก็เกิดต้องมานั่งทบทวนใหม่ว่าเฮ้ยฉันจะสั่งของที่เป็น higher price ที่เป็น gold jewelry เนี่ยอาจจะยากแล้วเพราะว่าทองวิ่งขนาดนี้ แล้วเขาเองไม่สามารถ absorb margin ได้เขาอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็น silver แทนมันก็มีการ reshuffle อะไรไปหมดเลยผันผวนทั้งหมดเนี่ยทำให้มีผลกระทบกับการ ลดลงของออเดอร์ที่เข้ามาถึงมือเรานะครับถึงแม้ว่าจะมี ราคาทองคำหรือราคาแม้กระทั่งเนื้อเงินที่วิ่งขึ้นเนี่ยในแง่รายได้เรามันก็ขึ้นตาม material cost เหล่านี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย volume ธุรกิจเราลดลงเนื่องจากความไม่แน่นอนของราคาทองคำและราคาเนื้อเงินที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้เรื่อง volatility คือ key ถ้ามันเริ่ม stable นะครับธุรกิจเราก็คงจะ resume ได้ดีขึ้นนะ omni channel หรือ retailer base ก็เหมือนกันนะครับ อย่างธุรกิจเราเองอย่าง Prima Thailand เนี่ย เราเองเนี่ย ก็ต้องมีการปรับราคาหน้าร้านเนี่ยอย่าง Prima Thailand เนี่ยปรับ3ครั้ง ไปแล้วนะครับในปี 2025 นะครับและทุกครั้งที่ปรับเนี่ยแน่นอนก็จะมีผลกระทบต่อกำลังซื้อผู้บริโภคนะครับแล้วก็ต้องคล้ายๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือต้องมีการทบทวนด้วยว่า product mix เราจะเป็นยังไง merchandising เราจะต้อง place ยังไงนะครับเพราะว่าราคาทองคำที่วิ่งขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องมองแล้วว่ามัน out of purchasing power ของ consumer หรือเปล่าเพราะว่ารายได้ของผู้บริโภคไม่ได้ขึ้นตามราคาทองคำที่ขึ้นเร็วขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยนะครับสำคัญที่มันกระทบทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็น production base หรือ original base
ในช่วง 3 ไตรมาสที่ผ่านมาก็ดูเป็นไตรมาสที่ท้าทายพอสมควรทีเดียวกับ แพรนด้า จิวเวลรี่ นะคะ ผู้บริหารยังคิดว่าจากนี้ไปนั้นจะรักษาฐานการผลิตที่แข็งแกร่งเอาไว้ และยังอยากจะตอบสนองความต้องการของตลาดแบรนด์ดีไซเนอร์อยู่นะคะ แต่ว่าภาพโดยรวมคุณผู้ชมเจาะเกาะติดเรื่องของกลยุทธ์เขาได้ในอัปเดตฉบับเต็มในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ พร้อมๆกับมาดูงบได้จริงๆดูจากงบเนี่ยก็จะเห็นว่าความท้าทายของ แพรนด้า นี่มีหลายปีแล้วนะคะ รายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวิงพอสมควรทีเดียว แต่ที่ ดูจะสวิงแล้วก็หนักใจอยู่พอสมควรก็คือตัวเลขกำไรสุทธิคุณผู้ชมจาก 138 ล้านบาทในปี 64 เนี่ย ค่อยๆลดลงลดลงแล้วก็ปีที่แล้วขาดทุนนะคะเลยขาดทุนไป 9 ล้าน 9 ล้านกว่าบาท แล้วก็ 9 เดือนแรกขาดทุนไปแล้ว 288 ล้านบาท ก็ความสวิงจากปัจจัยที่เกิดขึ้นที่ผู้บริหารเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนคำอธิบายว่า 288 ล้านเนี่ย มาจากตรงไหนบ้าง แล้วก็ไตรมาส 4 จะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้ด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างก็ติดตามจากคำอธิบายงบการเงินเพิ่มเติมได้นะคะ